ทีนี้เราจะแยกเป็น2เรื่องนะครับคำถามของคนนี้ก็คือเรื่องค่าน้ำแพงใช่ไหมแนวทางในการจัดการกับลูกค้ายังไงนะครับกับอีกคำถามก็คือความรับผิดชอบเรื่องของการซ่อมแซมบ้านใช่ไหมอันเนี้ยมันก็ต้องมีกรอบถูกไหมถ้ามันไม่มีกรอบเนี่ย ซ่อมกันอยู่ตลอดก็ไม่ไหวเพราะเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเกิดขึ้นจากใครถูกไหม เราอาจจะตรวจสอบตรวจสภาพเรียบร้อยแล้วก็ได้แล้วไปเกิดขึ้นจากลูกค้าที่ลูกค้าไม่ได้ดูแลหรือไม่ได้ระวังแล้วอาจจะมีปัญหาแล้วมาโทษเราก็ได้ถูกไหมครับเรื่องค่าน้ำแพงปกติแล้วเราสมมุติเหตุการณ์เลยนะครับทุกคนว่าค่าน้ำแพงเนี่ย เกิดจากอะไรก็คือ หลังจากที่เราส่งมอบบ้านให้ลูกค้าเรียบร้อยมีการ โอนอะไรกันเรียบร้อยแล้วแล้วเกิดลูกค้าวันหนึ่งอาทิตย์2อาทิตย์หรือ1เดือนลูกค้าทักมาว่าทำไมค่าน้ำแพงจังเลย สิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่มันย้อนกลับมาหาเราแล้วว่า หลังจากที่เราโอนกันเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราได้ก่อนที่จะโอนเนี่ยเราได้ตรวจเช็คอะไรบ้างหรือยังหรือเรามีอะไรตกหล่นบ้างไหมถูกไหมครับสิ่งที่คุณควรทำในเรื่องของการแก้ปัญหาก็คือ ตรวจสอบในเรื่องของมิเตอร์อะไรก่อนให้เรียบร้อยมิเตอร์น้ำประปานะครับอาจจะถ่ายรูปเป็นหลักฐานก็ได้ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มิเตอร์ค่าน้ำประปาอะไรจ่ายอยู่เท่าไหร่ซึ่งมันเป็นปกติเพราะว่าทุกครั้งที่ก่อนเราจะปรับปรุงถูกไหมก่อนเลยนะก่อนที่เราจะทำอะไรทั้งหมดเลยเราก็ต้องตรวจเช็คในเรื่องของระบบท่อต่างๆถูกไหมครับท่อน้ำแตกท่อน้ำรั่วอะไรมีตรงไหนก็คือซ่อมตั้งแต่ตรงนั้นเรียบร้อยแล้วแปลว่า หลังจากที่จะส่งมอบให้ลูกค้าเนี่ยเราก็ต้องอาจจะมาเช็คกันอีกรอบก็ได้ถ้ามันมีปัญหาถูกไหมเราไม่รู้ว่าช่าง อาจจะไปโดนหรือเปล่าหรือมันมีรอยแตกเพิ่มหรือเปล่าระหว่างที่งานจะจบถูกไหมครับช่างอาจจะไปโดนแล้วช่างไม่ได้บอกเราก็ได้ตรงนั้นเราก็สามารถเช็คในเรื่องของค่าน้ำในแต่ละเดือนก็ได้ว่าดูแล้วมันมีปัญหาหรือเปล่าถ้าบ้านที่ยังไม่ได้ใช้ถูกไหมครับตัวเลขมิเตอร์ต่างๆก็จะน้อยอยู่แล้วแต่เมื่อไหร่ที่มีคนอยู่ก็สามารถมาเทียบกันได้นั่นเองนะครับแต่ถ้ามีลูกค้ามาแจ้งว่ากรณีค่าน้ำแพงเนี่ยสิ่งที่คุณควรดูก็คือเอาไปสามารถอ้างอิงได้ก็คือหลักฐานที่คุณมีอยู่นั่นเองนะว่า ในช่วงที่มีการปรับปรุงเนี่ยค่าน้ำใช้ไปเท่าไหร่แล้วมันแพงต่างกว่าเท่าไหร่นะครับบางครั้งเนี่ยลูกค้าเองอาจจะไปทำอะไรที่แบบทำให้มันเสียหายถูกไหมอุปกรณ์ต่างๆมันเสียหายตรงเนี้ยเราก็สามารถตรวจเช็คหรือสอบถามได้เอาตัวเลขก็ได้มายืนยันถูกไหมครับว่าของตอนที่ลูกค้าใช้ในเดือนปัจจุบันเนี่ยกับในส่วนของตอนที่เรากำลังปรับปรุงอยู่หรือก่อนหน้านี้มันต่างกันที่เท่าไหร่นะครับตรงนี้สามารถมาชี้แจงได้หรือถ้ามันไม่ได้เสียหายอะไรมากถ้าคุณคิดว่ายังรับได้อยู่ตรวจเช็คซ่อมแก้อะไรต่างๆนิดหน่อยเพื่อที่จะทำให้ มันจบงานแล้วลูกค้าจะสบายใจก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับแต่พอทำเสร็จแล้วทุกครั้งก็ต้องมีเอกสารหลักฐานเก็บไว้และจริงๆแล้วนะครับในเรื่องของสภาพบ้านทั้งหมดด้วยนะไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของระบบน้ำไฟฟ้าต่างๆอุปกรณ์ต่างๆ ให้ลูกค้า เซ็นรับรองว่าทุกอย่างเรียบร้อยนะครับบางคนอ่ะไม่ได้ตรวจเช็คถูกไหมลูกค้าจะโอนอยู่แล้วอ่ะ จะโอนเสร็จแล้วเขาหันไปเห็นตอนที่มาดูบ้านเป็นครั้งสุดท้ายว่าสมมติว่าพรุ่งนี้จะไปโอนใช่ไหมแล้วขอมาดูวันนี้อีกรอบแล้วดันไปเห็นพวกกระเบื้องแตกตามมุมตามผนังในห้องน้ำหรือพื้นจอดรถอะไรพวกนี้มันจะทำให้คุณขาดความเชื่อมั่นหรือน่าเชื่อถือนั่นเองนะครับคุณจะมาบอกว่ามันอาจจะเป็นความรับผิดชอบของคุณแล้วถูกไหมครับแต่ว่าเราก็ต้องตรวจสอบเหมือนกันถูกไหมบางครั้งเราเองอาจจะ ลืมหันไปดูตรงจุดนั้นก็ได้นะครับก็อาจจะใช้วิธีแก้ปัญหาโดยการพูดให้รู้สึกว่าดีขึ้นหรือแสดงความรับผิดชอบหรือหาแนวทางที่ทำให้ลูกค้าเขาใจเย็นหรือเขายอมรับตรงนี้ก็ได้นะครับบางคนนะเขามองว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยอาจจะยกเลิกการโอนไปเลยก็ได้เขาอาจจะรู้สึกว่าแบบเหมือนเขา ถูกอะไรครับถูกหลอกนั่นเองหรือมีการหมกเม็ดอะไรเงี้ยใช่ไหมมันสะท้อนว่า คุณไม่ได้เอาใจใส่คุณไม่ได้รับผิดชอบนะครับเรื่องนี้มีความสำคัญมากเลยในกระบวนการ รับมอบส่งบ้านต่างๆนะครับฉะนั้น ควรใส่ใจในเรื่องของการตรวจงานตรงนี้ก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้านั่นเองนะครับตรงไหนคิดว่ามัน เล็กๆน้อยๆนะหยวนๆนะอะไรเงี้ยไม่ได้เลยนะครับจริงๆมันเป็นชื่อเสียงของคุณนะแล้วก็มันจะเป็นชื่อเสียงตลอดไปและลูกค้าก็จะบอกต่อด้วยถ้าดีลูกค้าก็จะบอกต่อถ้าออกมาไม่ดีลูกค้าก็จะบอกต่อเหมือนกันทีนี้อยู่ที่ว่าเราจะเลือกแบบไหนนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับในเรื่องของค่าน้ำแพงทีนี้พอต่อมาคำ วิธีการแก้ปัญหาก็เหมือนกันใช่ไหมในเรื่องของขอบเขตการรับผิดชอบในการซ่อมแซมบ้าน สิ่งหนึ่งที่เราควรรู้ไว้นะครับในเรื่องของ การตรวจรับใช่ไหมต้องมีเอกสารให้เจ้าของบ้านยืนยันแล้วก็เซ็นเอกสารไว้เลยว่าทุกอย่างเรียบร้อยโอเคนะครับถ้าคุณไม่มีเอกสารตัวนี้นะมีอะไรมีปัญหากี่ครั้งกี่รอบเขาจะเช็คตามคุณโทรตามคุณมาให้จัดการให้หมดทีนี้เห็นไหมตัวกำไรที่คุณได้มันก็จะโดนหักไปเรื่อยๆหักไปเรื่อยๆบางครั้งในการแก้งานหนึ่งครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แก้แค่จุดเดียวแล้วถูกไหมครับทีนี้มันมีเรื่องของเอกสารในการเซ็นสัญญา6เดือนเราอาจจะร่างขึ้นมาเองก็ได้หรือดูในเรื่องของสัญญาของบ้านใหม่ก็ได้ปกตินะครับทุกคนถ้าเป็นบ้านใหม่ที่สร้างใหม่แล้วขายเลยเนี่ยเอกสารในการรับประกันจะอยู่ที่1ปีนะครับแต่ว่าถ้าบ้านที่ปรับปรุงรีโนเวทจะอยู่ที่ประมาณ 3-6 เดือนแต่ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่6เดือนนะครับก็คือเป็นครึ่งหนึ่งของตัวบ้านสร้างใหม่นั่นเองทีนี้เราก็ต้องมีระยะเวลาถูกไหมไม่ใช่ว่าบริการให้ตลอดจนแบบว่า จนลูกค้าหายไปเลยหรือลืมกันไปเลยอันนี้ก็มากเกินไปไม่งั้นนะครับตัวกำไรที่เราได้เนี่ยมันจะหายไปหมดเลยเราก็จะมี limit แล้วก็บอกให้ลูกค้าได้ทราบด้วยนะก็คือมันมีสเปคเป็นตัวล็อกไว้แล้วถูกไหมครับเป็นมาตรฐานนั่นเองมาตรฐานอันแรกที่หลังจากที่ก่อนที่ลูกค้าจะตัดสินใจโอนก็คือให้เขาดูจนพอใจเลยว่าเขามีตรงไหนที่อยากจะปรับอยากจะแก้บ้างตอนที่ช่างอยู่ใช่ไหมก็ต้องส ให้ระยะเวลาในการทำงานสัมพันธ์กับของช่างด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เราก็อาจจะมีรายการบอกถ้าคนที่ลงรายละเอียดอีกนะครับว่าส่วนที่ปรับปรุงมีอะไรบ้าง ส่วนที่เราปรับปรุงไปเห็นไหมจะได้เข้าใจตรงกันกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นไม่งั้นอ่ะปัญหาบางอย่างที่จะเกิดขึ้นอ่ะไม่เกี่ยวกับงานที่เราปรับปรุงเลยแต่เขาก็เอามาให้เราแก้นะครับหรือถ้าเป็นไปได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแต่ละจุดนะครับที่มีการแก้ไขหรือที่มันอาจจะมีการหมิ่นเหม่ต่างๆนะครับหรืออาจจะฟังมาจากของคนอื่นใช่ไหมแล้วทีนี้เราก็สามารถมีความรู้เพิ่มไงว่าสิ่งไหนที่ลูกค้าเขาชอบคอมเมนต์หรือเขาชอบให้แก้ไขหรือมีปัญหาบ้างเช่นระบบน้ำระบบไฟหรือพวกปัญหาหลังคาปัญหากระเบื้องปัญหาผนังต่างๆสุขภัณฑ์เห็นไหมแต่ถ้าเราถ่ายรูปเก็บไว้หมดแล้วอ่ะเขาจะเอาปัญหาตรงไหนมาบอกเราเราสามารถมีรูปไปอ้างอิงหรือไปยืนยันได้ว่าตอนที่ผมส่งมอบให้พี่มันเป็นแบบนี้นะครับแล้วที่พี่เอารูปมาให้ดูเนี่ย มันไม่ตรงกันนะครับเห็นไหมเพราะว่าอะไรครับบางครั้งเนี่ยเจอเจ้าของที่ อะไรครับคือที่เขาไม่น่ารักอ่ะที่นิสัยไม่ดีอ่ะถูกไหมเขาอาจจะเป็นคนทำให้มันเกิดปัญหาขึ้นมาเองหรืออาจจะเกิดทำให้เกิดรอยแตกเองแต่เขาไม่อยากจ่ายเงินไงแล้วทำ มาอ้างว่า มันมีตั้งนานแล้วเขาไม่เห็นแล้วถ้าเรามีตัวนี้ไปยืนยันได้ก็สามารถจบได้เห็นไหมครับเขาก็จะเงียบไปถูกไหม ประมาณนี้เลยนะครับใครยังไม่มีเอกสาร ในเรื่องของความขอบเขตความรับผิดชอบก็ลอง ร่างขึ้นมาดูนะครับคือมันถ้าไม่มีปัญหาก็มันอาจจะดูเหมือนกับไม่มีประโยชน์ก็ได้ใช่ไหมแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสบายใจแล้วมันมีปัญหากลับย้อนกลับมาหาคุณวันนั้นแหละครับคุณจะรู้สึกว่ามันมีคุณค่ามีความหมายมากเลยแค่กระดาษแค่แผ่น2แผ่นเนี่ยแค่นี้มันจะช่วยชีวิตคุณนะครับให้คุณแบบให้รอดพ้นจากอะไรจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นหรือจากเงินทองที่คุณต้องเสียไปหลักหมื่นอย่างเงี้ยนะครับทุกคนเราวันนี้มีเคสตัวอย่างของเรื่องแบบนี้นะครับที่ไม่คาดคิดเลย เดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงตัวอย่างอีกเคสหนึ่งนะครับวันนี้มียกตัวอย่าง นี่แหละเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของในเรื่องของการไลฟ์นะครับที่เราจะได้มาเจอกันเนี่ยบางครั้งไปเจอพี่ไปเจอเรื่องราวที่เป็นปัญหามาทุกคนก็จะได้ทราบด้วยใช่ไหมว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอมีปัญหาแบบนี้ด้วยเหรอนะครับมีบ้านอยู่หลังนึง นะครับของนักเรียนเลยเป็นทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวตอนรีโนเวทเสร็จไม่มีปัญหาอะไรเลยส่งมอบงานเรียบร้อยแต่อยู่มาสักพักหนึ่งพายุเข้าพายุแรงเลยนะครับสักประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี้ยทำให้น้ำที่หลังคามันรั่วรั่วเสร็จเกิดอะไรขึ้นลูกค้าโทรมาตามทีนี้เริ่มมีปัญหาแล้วคุณคิดว่าถ้าเกิดปัญหาหลังคารั่วแล้วผลที่จะตามมาของในเรื่องของหลังคารั่วนี่มีอะไรบ้างครับฝ้า งานฝ้าและไฟตามมาแน่ครับใช่ครับทุกคนเห็นไหมพอน้ำหล่นจากที่สูงปัญหาของการเกิดปัญหาจากที่สูงบนหลังคาเนี่ยก็คือว่ามันจะทำให้วัสดุที่อยู่ด้านล่างมีปัญหาตามมาอีกหลังจากหลังคารั่วแล้วก็ตามสิ่งที่ตามมาก็คือตัวฝ้ารั่ว ฝ้ารั่วเสร็จฝ้ารั่วฝ้าบวมบวมเสร็จอะไรครับในเรื่องของสีอีกน้ำก็ไหลย้อนลงมาที่ตัวผนังอีกเอาผนังก็เป็นทางน้ำอีกตัวฝ้าบวมก็เป็นคราบน้ำอีกแล้วน้ำหล่นมาที่ผนังผนังก็หล่นมาที่พื้นอีกทำให้พื้นน้ำท่วมที่พื้นอีกอะไรเงี้ยแล้วถ้า ต่อไปอีกก็คือเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่อาจจะโดนน้ำอีกอะไรเงี้ยเห็นไหมมันมีปัญหาตามมาเยอะแยะเลยฉะนั้นอ่ะ การแก้ปัญหาไม่ใช่แค่ราคาสักหมื่นสองหมื่นแค่นั้นอ่ะถูกไหมมันต้องรื้อหลายๆอย่างเลยและที่สำคัญคือในการแก้ไขก็คือต้อง test ตัวข้างบนให้เรียบร้อยก่อนที่จะมาแก้ปัญหาข้างล่างนั่นเองนะครับนี่ระดับของปัญหาถูกไหมถ้าตัวปัญหามันอยู่ที่ข้างบนที่ตัวหลังคาสิ่งที่เป็นปัญหาต่อไปก็คือฝ้าในเรื่องของงานสี ที่ตัวฝ้าที่ตัวผนังที่ตัวปัญหาในเรื่องของกระเบื้องถ้าเป็นตัวพื้นกระเบื้องยางหรือกระพื้นตัวอื่นอีกวัสดุถ้าเป็นพื้นไม้อีกจะเหลืออะไรครับเจ้าของ งานเครียดเลยนะครับพอเจอแบบนี้นะเพราะว่าอะไรปัญหาเรื่องหลังคาเนี่ยที่แก้เรื่องกระเบื้องหลังคาเนี่ยถ้าแก้ไม่ดีหรือเจอช่างที่ไม่ได้มีประสบการณ์นะแก้ไม่จบนะครับ 3-4 รอบก็แก้ไม่หายเหมือนกัน ฉะนั้นเป็นปัญหาที่ปวดหัวมากเลยคุณต้องแก้ ตัวนี้ให้จบก่อนนะครับก่อนที่จะไปแก้ตัวอื่นนะถ้าแก้ตัวนี้แล้วยังไม่หายไม่ต้องไปยุ่งกับตัวอื่นเลยแล้วคิดว่า เห็นไหมครับว่าค่าใช้จ่ายของปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยประเมินไม่ได้เลยนะครับเห็นไหมคือแบบเจอปัญหาแบบนี้เข้ามาหลังนึงก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นนะครับสิ่งที่เราควรระวังมากที่สุดตอนที่เรายังปรับปรุงตัวบ้านยังไม่เสร็จเนี่ยตรวจเช็คปัญหาให้เรียบร้อย test อาจจะ test ในเรื่องของตัวน้ำต่างๆก็ได้ทดสอบว่าฉีดน้ำให้แรงก็ได้หรือถ้ามีในช่วงฝนตกก็รีบมาดูว่ามันจะมีผลเกิดอะไรขึ้นตามมาทีหลังบ้างนะครับแล้วค่อยปรับปรุงตัวถัดไปนั่นเองนะครับอันนี้วิธีการในการทำงานที่ดีที่สุดนะเราจะได้ไม่ต้องมาแก้ตามมาทีหลังถูกไหมคือเจ้าของบ้านเขาอยู่ไปแล้วมันก็แก้ยากถูกไหมให้ช่างเข้าๆออกๆเงี้ยแล้วช่างก็ต้องปีนหลังคาอะไรเงี้ยมันก็หลายเรื่องเหมือนกันนะครับก็ขอให้ไม่เกิดกับทุกคนแล้วกันนะครับดังนั้นนะ แต่ละอย่างก็ต้องให้ความสำคัญอย่าปล่อยปละละเลยนะครับ ทีนี้มีเคสหนึ่งมาเล่าให้ฟัง นะครับทุกคนเคสนี้ก็เป็นเคสเรื่องของช่างแอร์มาเหยียบที่หลังคาก็คือว่าส่งมอบกันเรียบร้อยแล้วอยู่มาวันหนึ่ง เจ้าของบ้านคนที่ซื้อไปเนี่ยจ้างช่างแอร์นะครับให้มาติดตั้งแอร์แต่ว่าช่างแอร์ไม่รู้ติดตำแหน่งตรงไหน ซึ่งไปเหยียบเอาหลังคาที่ทำ ไว้พอดีนะครับที่เราไปต่อเติมพอดีอาจจะเป็นหลังคาโรงรถก็ได้แล้วไปเหยียบเสร็จตัวหลังคามันมีรอยบุบขึ้นมานะครับทีนี้เห็นไหมปัญหาก็อยู่ที่ว่าตอนนี้ มีช่างเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นบุคคลที่3อีกนะครับถ้าพูดง่ายๆก็คืออันนี้เป็นเราใช่ไหมครับอันนี้เจ้าของบ้านอันนี้เป็นช่างจริงๆแล้วในกระบวนการส่งมอบงานเนี่ย ถ้าเรามีตัวสัญญาเรียบร้อยหรือเรามีให้เจ้าของบ้านตรวจสอบสภาพใช่ไหม ก็เรียบร้อยแล้วจบไปแล้วแต่ถ้า ยังอยู่ในสัญญานี่แหละถูกไหมครับสมมติว่ามันยังไม่เกิน6เดือนอย่างเงี้ยเห็นไหมพอใครเจอปัญหาแบบนี้เราก็อึ้งเหมือนกันนะครับเพราะอะไรครับพอเขาเจอปัญหาแบบนี้สิ่งที่เจ้าของบ้านทำต่อก็คือโทรมาหาเรานั่นเองถูกไหมเช่นพี่น้อยใช่ไหมครับพี่น้อยครับช่วยเข้ามาดูบ้านหน่อย พอดีว่าหลังคามันเป็นหลุมอ่ะหลังคามันทะลุอ่ะคงไม่ถึงกับทะลุนะครับถ้าเหยียบนะ ช่วยมาดูบ้านหน่อย ไม่รู้เกิดจากอะไรเห็นไหม เราก็ต้องตกใจว่าเอ๊ะ มีด้วยเหรอเราก็ตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่นะอะไรเงี้ยใช่ไหมครับก็มาดูหน้างานทีนี้ก็ต้องถามหาสาเหตุไล่เช็คแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นถูกไหมถ้าเจ้าของบ้านเขาใจดีเขาก็จะบอกเราว่าพอดีช่างขึ้นมาเหยียบหลังคาตอนเข้ามาติดตั้งแอร์เงี้ยแต่ถ้าเจ้าของบ้านไม่ยอมรับหรือไม่ยอมเปิดปากหรือไม่ยอมช่วยเหลือเราก็อาจจะไม่ได้บอกอะไรก็ได้ว่าอาจจะมาโทษเราก็ได้ว่าลืมดูไปหลังคามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเป็นแบบนี้อะไรแบบนี้เห็นไหมถ้าเราไม่มีอะไรครับเราไม่มีมาตรฐานในการตรวจงานหรือในการตรวจเช็คต่างๆเนี่ยเราหรือคนที่คิดว่าแบบทำอะไรไม่ถูกแล้วอาจจะต้องยอมเสียค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็ได้นะครับแต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าเรามี เอกสารหลักฐานต่างๆมายืนยันนะครับว่างานเรา เรียบร้อยเราก็ต้อง อาจจะช่วยแจ้งทางเจ้าของกลับไปนะครับว่าพี่ลองคุยกับช่างหน่อยได้ไหมช่างเขามาเป็นคนจัดการดังนั้นเขานะครับ ความรับผิดชอบก็ต้องอยู่ที่เขานั่นเองนะครับไม่ได้มาอยู่ที่เจ้าของนะเพราะเราจบงานไปแล้วถูกไหมแล้วปัญหาไม่ได้เกิดขึ้นกับตัววัสดุหรือไม่ได้เกิดขึ้นกับเจ้าของด้วยเกิดขึ้นกับ บุคคลที่3นั่นเองดังนั้นนะครับก็ต้องเรียกช่างเข้ามาจัดการแต่สิ่งหนึ่งนะครับจริงๆแล้วอ่ะเรื่องแบบนี้มันมีวิธีป้องกันไม่ให้เกิดปัญหานะในเรื่องของการเหยียบหลังคาเนี่ย เพราะว่าเรื่องแบบนี้ คือบางคนอ่ะช่างบางคนเขารู้วิธีนะครับหรือบางคนเขาก็ไม่รู้ใช่ไหมประมาทเลินเล่อจริงๆแล้วทุกคนรู้ไหมว่าวิธีการที่ทำงานบนหลังคาเนี่ย เราสามารถเอาไม้หรือเอาเหล็กเนี่ยมาพาดนะครับมาพาด ให้อยู่ในระนาบแบนๆนี่ครับแล้ว ใช้เดินบนตัววัสดุตัวนั้นเดินบนแผ่นไม้อีกครั้งเนี่ยมันจะช่วยลดน้ำหนักได้ไม่ควรจะไปเหยียบที่ตัวหลังคาโดยตรงนะครับและเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา ขึ้นไปเหยียบตัวหลังคาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่มีตัวแผ่นไม้ มารองหรือไม้กระดานอะไรแบบนี้เราต้องดูก่อนนะครับว่าตัวสภาพของตัวหลังคาเนี่ย มันมีความหนาอะไรยังไงบ้างถูกไหมบางครั้งเนี่ยตัวหลังคาความหนาไม่เหมือนกัน นะครับถ้าเป็นหลังคากันสาดก็อีกแบบหนึ่งถ้าเป็นตัววัสดุหลังคาก็จะมีความหนาขึ้นมาหน่อยถ้าวิธีที่แบบช่วย ปลอดภัยขึ้นมาอีกนะครับหรือช่วยให้ไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นมาก็คือควรจะไปอยู่ในจุดที่อยู่บนโครงนั่นเองนะครับบนโครงที่ว่าก็คือว่าปกติแล้วนะครับบนหลังคาเราดูรูปนี้ตามนะปกติแล้วบนหลังคาเนี่ยจะมีตัวของตัวจันทันนะครับลักษณะของโครงเหล็กด้านล่างตัวหลังคาเนี่ยจะมีตัวจันทันที่เป็นเหล็กกล่องใช่ไหมครับ ซอยอยู่แบบนี้นะครับและมีตัวแปรนะครับที่อยู่ใต้หลังคานะหลังคาจะอยู่บนสุดมีตัวแปรที่เป็นระยะซอยเป็นระยะแบบนี้ถ้าให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับควรจะอยู่บนแนวของระยะของเส้นจันทันพวกนี้นะครับเวลาเดินหรือเวลาจะเหยียบเนี่ยคุณก็ต้องดูอีกนะควรเหยียบจุดไหน หรือถ้าพูดง่ายก็คือควรดูจุดที่แบบคล้ายๆมีแนวของตัวน็อตก็ได้นะครับมันจะช่วยป้องกันไม่ให้ตัวหลังคามันยุบนั่นเองเพราะส่วนใหญ่แล้วถ้าตรงจุดที่หลังคามันยุบอ่ะหรือว่ามันมีปัญหาครับ ช่างเขาจะไปเหยียบในส่วนของพื้นที่ว่างเนี่ยที่มันจะไม่ตรงโครงเหล็กนั่นเองนะครับช่างเนี่ยต้องเป็นคนรับผิดชอบเพราะเขาเป็นคนเหยียบโดยตรงถูกไหมของมันมาดีอยู่แล้วคุณทำให้มันเสียหายคุณก็ต้องรับผิดชอบถูกไหมนะครับ ตรงนี้ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับถ้าใครเจอเรื่องแบบนี้นะครับก็ จะได้นำไปปรับใช้นะครับ